ครับก็จะมาสอนโหลด AppServ กับเอ่อ Visual Studio เนาะ อ่ะโอเค ขั้นแรกนะครับก็เข้าเป็น Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge ก็ได้หรือว่าเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลด AppServ ก่อนเนาะก็พิมพ์นะครับ AppServ อ่ะก็เข้าในลิงก์แรกนะครับก็คือ appserv dot org เนาะก็ดาวน์โหลดมาเลยอ่ะก็จะเด้งมาที่เว็บเพจนี้นะก็รอแป๊บนึงอ่ะแล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติครับ ก็ต่อไปก็ จะกดผ่านตรงนี้แล้วก็ไปที่ show in folder ก็ได้นะสำหรับ Edge นะ ส่วน Chrome ก็มันจะขึ้นอยู่ซ้ายล่าง แล้วก็กดลูกศรขึ้นแล้วก็ open ไปที่โฟลเดอร์นะครับ หรือว่ากดไปที่เอ่อ This พี ซี หรือว่า File Explorer แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดก็ได้นะมันก็จะขึ้นเป็น AppServ มาให้ เป็นหน้าตาอย่างนี้อ่าประมาณนี้นะครับ ก็รันขึ้นมาอ่ะก็จะติ๊กไปหน้านี้มาครับ ก็กด next อ่ะเลือกถาดการติดตั้งอืมไม่ต้องไปเพิ่มอะไร อันนี้ก็ใส่เป็นอีเมลอ่ะในส่วนนี้ให้กด next ไปได้เลยนะ แต่ว่าผมใช้ XAMPP นะครับ แล้วมันไปพอร์ตไปชนกัน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนถึง แปดศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็เปลี่ยนเป็น สี่สี่สี่ เนาะอ่ะ อันนี้ก็เป็นรหัสนะครับ ผมขอตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ เพราะมันขั้นต่ำแปดตัวอ่ะ ก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งอ่ะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมไป remove Visual Studio ก่อนโอเค อ่ะ ตรงนี้ให้กด Start Apache กับ Start MySQL ไปเลยนะ อ่ะ มันก็จะเด้ง Firewall มานะครับ ก็กด Allow ไปนะสำหรับใครที่ไม่เด้ง อาจจะแบบถูกบล็อกหรือว่าเคยอนุญาตไปแล้วเนาะ ก็ลองดู อ่ะ หลังจากเสร็จแล้ว ผมขอเช็คแซมผมแป๊บหนึ่งอ่ะ ให้เข้าไปที่เบราว์เซอร์ของท่านนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ดูสำหรับใครที่ไม่ได้แก้พอร์ตนะครับ มันก็จะเป็น localhost หรือว่า หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง นะครับ แต่ว่าผมแก้พอร์ตเนาะ ผมก็เมื่อกี้มันเป็นพอร์ตของ Laravel อ่ะ เห็นไหม ก็จะเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเข้าเป็นพอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ อ่ะ ก็อันนี้จะเป็นหน้า หน้าแรกของ AppServ เนาะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ของแต่ละโปรแกรมจำลองมันก็จะไม่เหมือนกันนะ <coughs> ก็สามารถใช้ พี เอช พี MyAdmin ได้ปกติ ก็เข้าเลยนะครับ root แล้วก็รหัสตามที่เราตั้งไว้ อืม อันนี้ผมไม่รู้ไอ username มัน ไม่เคยใช้เหมือนกัน <laughs> นะ อ่ะ ต่อไปเป็น Visual Studio Code นะครับ อ่ะ ก็พิมพ์มานะครับ แล้วก็กดไปที่หน้าแรกเลยก็คือ code dot visual studio นะ com อ่ะ ก็กดคลิก download for Windows มา หรือว่าใครที่ใช้เป็นพวก Mac โอ เอส หรือว่า Linux ก็กดไปที่ลูกศรด้านล่างนะ แล้วก็เลือกไปนะ ส่วนผมใช้เป็น Windows นะครับ ก็เราสามารถเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วกดดาวน์โหลดเลยก็ได้ หรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้นะ แต่ผมเลื่อนมาข้างล่าง แล้วก็กดดาวน์โหลด มันรองรับ Windows สิบเอ็ด เนาะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือน AppServ เลย มันก็จะเด้งมาหน้าดาวน์โหลดนะครับ ก็กดเปิดขึ้นมา อ่ะ ก็ในหน้านี้ก็กด accept นะครับ ยอมรับเงื่อนไขของมันเนาะ แล้วก็กด next ไปเลย อ่ะ ในส่วนของตรงนี้ อันนี้ก็คือสร้างเอ่อ shortcut ไว้ที่ desktop นะครับ เราจะได้เปิดขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ as open with code นะครับ action to win เอ่อ Windows Explorer file context menu นะครับ อันนี้ เอ่อ น่าจะกดคลิกขวาที่พวก อย่างเช่นผมจะแก้ไขไฟล์ เอ่อ สักไฟล์หนึ่งก็ได้เป็น index dot html นะผมสามารถคลิกขวาแล้วก็มันจะมีเป็น option แบบเมนูมาให้กด open with Visual Studio Code เลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดที่แบบ open with ตรงนี้นะ แล้วก็กดเพิ่มไปก็ได้ อ่า อันนี้ก็คือ add open with code action to Windows Explorer directory context menu ก็คือการแก้ไขเป็นโฟลเดอร์นะครับ เป็นแก้ไขโปรเจกต์เราก็คือ สมมติว่าผมอยู่ในหน้าโปรเจกต์ก็คลิกขวา open with ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะติ๊กไปเนาะปึ๊บ <coughs> อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้เป็น Run Visual Studio Code นะครับ เราไม่ไม่เปิดก่อนก็ได้ อ่ะ ต่อไปผมจะทำให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์ index dot html อ่ะ เราลองคลิกขวา แล้วก็ show more option เห็นไหมจะมี open with code นะครับ แล้วก็คลิกขวา เอ่อ นี่ open with code ถ้าเข้าเป็นโฟลเดอร์มันก็จะเข้าเป็นโฟลเดอร์เราเลือกนะ เราสามารถแก้ไขเพิ่มอะไรได้แล้วมันจะเชื่อมต่อกันแบบนี้นะเข้าไปแก้ไขนะครับสำหรับสำหรับคนทำโปรเจกต์นะ อ่ะ ก็หรือว่าจะ show more option แล้วก็ open with code ไปเลยก็ได้ อืม แบบนี้ โอเคก็ในส่วนนี้ผมขอไม่เปิดกล้องแล้วกันครับ ผมรักความเป็นส่วนตัว <laughs> โอเคนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็สวัสดีครับ